ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลข 38 หรือ 83 เลขคู่นี้มีพลังส่งผลให้ผู้ใช้เป็นนักพัฒนา นักบุกเบิก มีความฉลาดในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เป็นคนคิดเร็ว ทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว ชอบทำงานที่มีการแข่งขันและท้าทาย เป็นคนหลงตัวเอง ชอบความเสี่ยงเหมาะกับธุรกิจกลางคืนนะคะ ที่ไม่ซ้ำซากจำเจ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการติดต่อสื่อสาร ด้านการเงินควรมีสติและวางแผนในการใช้จ่ายให้ดี ข้อดีคือเป็นคนขยัน อดทน เข้มแข็ง ใจกว้าง แต่มีข้อเสียค่ะ คือต้องระวังในเรื่องของพฤติกรรมความมีทิฐิ ความเจ้าอารมณ์ ด้านความรักมักเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกิ๊ก ชู้ หรือบุคคลที่ 3 ผู้ใช้เลขนี้มักเป็นผู้ไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน ทางที่ดีไม่ควรใช้เลขคู่นี้ในเบอร์มือถือค่ะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ